เปิดเงื่อนไขเที่ยวมัลดีฟอัปเดตล่าสุดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ตามไปครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ฮิตมากๆเลยคำถามนี้ก็คือว่าเข้ามัลดีฟต้องได้รับวัคซีนกี่เข็มจึงจะเข้ามัลดีฟได้ จะบอกว่าที่ประเทศมัลดีฟไม่เรียกหาผลฉีดวัคซีนนะครับ ท่านจะฉีดมาแล้วกี่เข็ม หรือไม่ได้ฉีดเลยสักเข็ม ก็เข้ามัลดีฟได้สบายใจครับ ต้องตรวจ PCR test ไปก่อนไหม ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าประเทศมัลดีฟไม่ได้เรียกร้องหาวัคซีนนะครับ ดังนั้นเนื่องจากว่าท่านก็ไม่ได้ฉีดก็เข้าได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผลตรวจ PCR ก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น ไม่จำเป็นต้องใช้ครับ แล้วเด็กยังไม่ได้รับวัคซีนจะเข้ามัลดีฟได้ไหม กลับไปข้อหนึ่งเหมือนเดิมครับ อย่างที่บอกเขาไม่ได้ request ว่าต้องฉีดวัคซีนนะครับ ดังนั้นจะเด็กจะผู้ใหญ่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยสักเข็ม ก็เข้าประเทศมัลดีฟได้สบายใจครับ มีสายการบินไหนบ้างที่บินเข้ามัลดีฟณ ปัจจุบันนี้นะครับ มีสายการบินที่บินตรงเข้าสู่ประเทศมัลดีฟเนี่ยจากประเทศไทย สอง สายการบินครับ ได้แก่สายการบินแอร์เอเชียนะครับ แล้วก็บางกอกแอร์เวย์สองสายนี้เท่านั้นนะครับ ที่บินตรงเข้าสู่ประเทศมัลดีฟ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงนิดๆนะฮะ flight ก็จะออกเวลาใกล้เคียงกันเลยก็คือ เก้าโมงเศษๆณ ตอนนี้นะครับ ก็จะบินกันเกือบทุกวันแล้วแหละครับ แล้วไปแล้วถ้าติดโควิดจะต้องทำยังไงล่ะ ไม่ทำยังไงครับ ก็มาตรฐานเหมือนกันเกือบจะทั่วโลกมั้งครับ ก็คือต้องกักตัวอยู่ สิบสี่ วันเพื่อรอดูอาการก่อนนะฮะ ดังนั้นหมายความว่าท่านเวลาไปเที่ยวพยายามดูแลตัวเองด้วยนะครับ เพราะถ้าเผื่อว่าติดโควิดขึ้นมา ท่านจะต้องอยู่ที่มัลดีฟ สิบสี่ วัน ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น ท่านต้องเป็นคนรับผิดชอบครับ ซึ่งไม่ถูกเลยนะครับ และสุดท้ายครับในการเข้าไปประเทศมัลดีฟณ ปัจจุบันนี้นะครับ ทางประเทศมัลดีฟเขาให้ท่านต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ก็คือบอกรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยผ่านเว็บไซต์หมดเลย เราเรียกกันว่าลงทะเบียน Imuga ซึ่งขั้นตอนในการลงทะเบียนนั้นสามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าหลายๆท่านก็คงจะมีความเข้าใจแล้วก็คลายกังวลในการที่จะท่องเที่ยวประเทศมัลดีฟขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ หากมีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะรีบตอบคำถามท่านโดยเร็วที่สุดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ